สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนว การเกษตร กันหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำทุกท่านมาดูไร่ มันสำปะหลังกันนะครับ อันนี้ไร่มันสำปะหลังนี้ก็ประมาณ ไร่มันนี้ก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ไร่มันนี้ก็ประมาณห้าเดือนก็จะสูงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็จะสูงขนาดนี้แล้วแต่เดี๋ยวจะให้มาดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ภายในนี้นะครับภายในนี้ก็จะไว้แขนงอยู่สอง สองง่ามนะครับ สองง่ามแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างแถวนะครับระหว่างแถวก็น่าจะประมาณ ระหว่างแถวก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับหรือว่าหนึ่งเมตรนะครับ น่าน่าจะนะครับประมาณประมาณร้อยสิบนะครับ ประมาณร้อยสิบถึงร้อยเซนติเมตรนะครับ แต่ทีนี้จะให้ดูแถวระหว่างต้นนะครับ แถวระหว่างต้นนะครับแถวระหว่างต้นนี้นี่นะครับ จะให้ดูแถวระหว่างต้นตรงนี้นะครับ แถวระหว่างต้นจะถี่นะครับแถวนี้จะประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ แถวนี้จะประมาณห้าสิบเซนเองนะครับก็จะถือว่าถี่มากๆเลยนะครับ แล้วจะบอกให้ว่าการปลูก มันทีๆนะครับต้นทีๆ ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันแล้วก็อันนี้ก็จะไว้ เข้ามาแต่งแล้วเข้ามาแต่งแล้วก็จะไว้สองหน่อเอ่อสองแขนงนะสองต้น แต่ทีนี้อย่างที่เคย นำเสนอไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับว่าถ้ามันล้มมันจะไม่เป็นหัวนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูกันนะครับว่าแปลงนี้จะเป็นอย่างที่ว่ากันหรือเปล่านะครับแต่แปลงนี้ ล้มแล้วนะครับล้มแล้ว แล้วก็มันล้มจะไม่เป็นหัวจริงๆนะครับเคยทำมาแล้วแล้วก็ ล้มมาแล้วแล้วแล้วอันนี้ก็ล้มแล้วนะครับอันนี้ล้มแล้ว และสำหรับมันที่ล้มนะครับมันที่ล้มนี้จะ มีแขนงอ่อนๆขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะขึ้นจน แน่นทึบเลยนะครับ นี่นะครับจะให้ดูนะครับว่าไอ้ที่ว่านี่คือตัวไหนนะครับ ไอ้ที่ว่านี่ก็คือไอ้พวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือแขนงอ่อนพวกนี้นะครับ นี่นะครับแขนงอ่อนพวกนี้นะ ออกทุกตานะครับ นี่นะอันนี้มีอันนี้เด็ดไปนะฮะอันนี้มีหนึ่งตา อันนี้มีหนึ่งตาหักไปแล้วอันนี้ก็ ด้านหลังนี่นะครับด้านหลังที่นิ้วโผล่นี้มีหนึ่งตาอันนี้มีหนึ่งตา มันจะขึ้นทุกตานะครับ ขึ้นแขนงอย่างเงี้ยดูนะอันนี้หนึ่งตา ตรงนี้นะครับตรงนี้หนึ่งตานี่หนึ่งตา ข้างหลังนี่หนึ่งตาขึ้นมาแล้วนะแขนงแล้วก็นี้อีกหนึ่งตา ขึ้นทุกตานะแขนงจะขึ้นอย่างนี้ทุกตา แล้วมันจะไม่โตแค่นี้นะครับ แขนงพวกนี้มันจะไม่โตแค่นี้มันจะโผล่ พ้นออกไปข้างบนนะมันจะไปหาแสงข้างบนแล้วมันก็จะ สวยงามแล้วมันก็จะแน่นตึกเลยนะครับนี่ฮะจะให้ดูพวกแขนงนี้นะ แขนงพวกนี้มันจะมาแย่งอาหารนะครับมันจะมาแย่งอาหารแล้วก็จะมา ทำให้แปลงมันนะครับที่ล้มนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนที่ขุด จะจัดการยากนะครับจะ จะคนงานจะมาตัดลำมันเนี่ยลำบาก แล้วก็เพราะว่าพวกแขนงนี้นะครับ เพราะพวกแขนงเล็กๆนี้นะครับที่ให้ดูกันตรงนี้แขนงเล็กๆเนี่ย มันจะพันกันนะครับมันจะ เกี่ยวกันมันจะแน่นนะครับมันจะเยอะ แล้วมันจะไม่ใช่ลำเป็นแค่สองลำอย่างที่เราไว้ลำนะ มันจะเยอะมากๆแล้วมันก็จะทำให้แน่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับว่ามันล้มแล้วนะ อันนี้ก็ไว้แขนงก็ สองลำด้วยนะครับ สองลำด้วยเยอะด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณที่มันล้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงที่มันล้มนะ ล้มแล้วจะเข้าไปไม่ได้นะครับ บริเวณเมื่อกี้นะครับผมให้ดูนะครับให้ดูพวกแขนงนี้นะครับ บริเวณบริเวณเมื่อกี้พวกแขนงนี้ยังเล็กนะครับยังเล็ก แต่ตอนนี้มันยาวแล้วนะพวกนี้มันยาวแล้ว บริเวณนี้จะล้มก่อนเนี่ยแล้วมันได้แสงจากข้างนอกเนี่ยมันจะ ยาวขนาดนี้นะครับ อ่าแล้วนี่นะนี่ก็จะล้มขนาดนี้แล้วนะครับ มันก็จะล้มหมดแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะตรงนี้ก็จะล้มจนเตียนๆอย่างนี้นะครับ อ่ามันจะมีพวกข้างนอกนะครับพวกข้างนอกจะไม่ล้มนะแต่ถ้าข้างข้างในนะครับ มันปลายยอดของต้นมันมันจะทับกันนะครับแล้วก็มันจะ ทำให้มันล้มได้นะครับถ้าปลูกทีๆนะครับ แล้วก็ เป็นอันแน่นอนนะครับว่ามันล้มจะไม่เป็นหัวนะครับ ทุกคนไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับที่เคย นำเสนอไปนะครับอย่างอันนี้ก็จะล้มไปประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วนะครับ ก็คาดว่าถ้าเป็นอย่างประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับจะ ให้ผลผลิตไม่ไม่ดีนะครับ จะให้ผลผลิตแล้วก็เวลาเก็บเกี่ยว